อาหารเหนือใครว่าทำยาก มาลองแกงฮังเลสูตรนี้กันเลย เข้มข้น นัวถึงใจ เนื้อหมูเนี่ยเปื่อยนุ่มละลายในปาก ผัดพริกแกงฮังเลกับน้ำเปล่า พอเข้ากันดีก็ใส่เนื้อหมูชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ไปเลย ผัดผัดผัดประมาณ สาม นาที จนเนื้อหมูตึงขึ้น แล้วก็เติมน้ำที่เหลือลงไป ถึงเวลาปรุงรสใส่เกลือ ซีอิ๊วดำ น้ำตาลอ้อย และน้ำมะขามเปียก ให้รสชาติแบบเปรี้ยวหวานกลมกล่อม ตามด้วยกระเทียมดอง ผงแกงฮังเล ขิง และกระเทียมเพิ่มความหอม เราจะเคี่ยวบนไฟอ่อนๆไปเลยนะ ประมาณ สี่ ชั่วโมง ค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อหมูจะเปื่อยนุ่ม แล้วน้ำแกงเนี่ยข้นคลาก มีมันเยิ้มๆลอยหน้า นี่แหละคือความสมบูรณ์แบบ แกงฮังเลเนี่ยจะอร่อยพีคกว่าเดิมเมื่อทิ้งไว้ข้ามคืน มันจะเข้มข้นยิ่งขึ้น น่ากินขนาดนี้เนี่ยกดเซฟเอาไว้ได้เลย